อ่าครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ หลายคนสงสัยว่า สอบถามกันมาว่าทำไมขุดขุดยังไงครับ ในการใส่เบ็ดตัวตุน ครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะ มาทำให้ดูแบบชัดๆเลยครับ ก็ เจอแล้วครับ นี่ครับใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ รอยใหม่ๆครับก็ ก็ไม่ได้เราไม่ได้ขุดเยอะครับ เราก็แค่ขุด ให้พอเจอรูครับ แล้วก็เอาเบ็ดเข้าใส่เลย ครับสำหรับวิธีการขุดก็ไม่ยากครับ เราก็ขุดตรงที่ ขุยหรือขวยมันเป็นกองๆเนี่ยนะครับพอเจอรู ส่วนใหญ่แล้วมันจะเจอสองรูครับก็ เราก็จะใส่เบ็ดสองเส้นครับ นี่แหละครับขุดแค่นี้แหละครับเราก็ได้ ไม่ต้องขุดเยอะครับ ก็ นี่ครับเป็น สองรูครับ อ่าครับก็ เรียบร้อยครับก็แค่นี้ครับ ขุด นิดเดียวครับไม่ต้องขุดเยอะ แค่พอเจอรู เราก็เอาเบ็ดเข้าใส่ไปเลยครับ ก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับพรุ่งนี้เช้าก็ มาดูกัน เนี่ยครับขุดนิดเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ